เพลงมันร้องว่าเลยนะเมื่อกี้ ได้ยินว่ารักไม่ยอมเปลี่ยนแฟน ตกใจหมดเลย นิดหนึ่ง5 บาท 10 บาท ฮะ
มุก5 บาท 10 บาทก็อีก ไม่อยากเล่นด้วยละ
ดูเหงานะเราเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ฮะ อะไร รู้สึกว่าโซนนั้นจะกระชุ่มกระชวยมากเลยนะ
ที่กระโดดนะไม่ใช่เลยนะน่าจะมดขึ้นแล้วนะ
เห็นทุกคนมีความสุขพวกเราก็มีความสุขค่ะอยากจะให้ส่งท้ายปีแล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วอยากให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มอะไรที่ทำให้มีความสุขแล้วก็มีเสียงหัวเราะคลายเครียดได้ในแต่ละวันเพราะเราทราบว่าในทุกวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันหาความสุขยากมากเลยกับสิ่งเขาเรียกว่ากับสื่อกับเสพต่างๆอันไหนที่ ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มได้พวกเราก็ดีใจไปด้วยนะคะก็เป็นโมเมนต์ที่ เขาเรียกว่า อิงล็อต ก็จะไม่ได้มีวันหายไป เพราะอย่างที่บอกว่าเราอยู่กันมาจะ1 ปีแล้วเนาะกับสิ่งที่เกิดขึ้นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นต่างๆก็เป็นโมเมนต์ธรรมชาติที่เรา สร้างกันขึ้นมา
จะบอกว่าปีหนึ่งนี่ก็โชกโชนเหมือนกันนะ
โชกโชนมากสมบุกสมบันมากแต่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะยังคงอยู่ตรงนี้ตลอดไป นะคะในฐานะพี่สาวคนหนึ่งซึ่งก็รักแล้วก็หวังดีแล้วก็อยากจะเห็น น้องมีอนาคตที่สดใสแล้วก็ที่ดี เพราะว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การพัฒนาของเด็กผู้หญิงคนนี้เสมอตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด <coughs> ก็บอกว่า เวลาเห็นเด็กร้องไห้แล้วห้ามโอนะ <laughs> นะคะ ก็เป็นน้ำตาแห่งความดีใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงสิ้นปีเราจะจำหน้าแฟนคลับที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็ทุกคนยังยืนหยัดแล้วก็ ยืนยันที่จะไปไหนนะคะก็ขอบคุณที่รักแล้วก็ support พวกเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กี่เรื่องราวกี่ปัญหาต่างๆที่เข้ามานะคะแล้วก็ขอบคุณที่รักที่พวกเราเป็นเราจริงๆนะคะอยากจะบอกว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้คือแฟนคลับคุณภาพจริงๆขอบคุณที่ ไม่ใช่แค่ทุกคนขอบคุณที่ มีเราแต่ว่าเราสองคนก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่ในที่นี้ที่น่ารักกับเรามากๆจริงๆนะคะขอบคุณทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หวังว่าในปีถัดๆไปถัดๆไปก็จะยังเจอทุกๆคนแบบนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ <laughs> อ่ะมันไม่ featuring ก็คงจะไม่ได้ละ
แต่ว่าร้อนแป๊บนึงนะ
เสื้อคุ้นๆนะ
เสื้อเฟื่อน
อยากฟังเราร้องเพลงคู่กันไหมคะ แกล้งเล่นตอนแรกที่บอกว่าไม่มีนะคะถ้าไม่ร้องด้วยกันเนี่ยมันเดี๋ยวมันนอนไม่หลับนะคะ สักสองเพลงดีไหม เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่
ก่อนให้กำลังใจ
อ๋อ ปิดจมูกก่อน จมูกบานหมดแล้ว นะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆก็อยากให้ทุกคนร้องได้ช่วยร้องด้วยละกันนะคะ เพราะเราจำเนื้อกันไม่ได้ <laughs> ล้อเล่น